Journey The Series แก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย
ดูแผนที่ดีกว่า ว่าพี่ไออยากไปไหน นี่เตรียมมา
นั่นแน่ ทำกันบ้าน
แน่นอน
ใช้ได้นะเนี่ยเราเนี่ยปัตตานีก่อนได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวคนละภาค <laughs> อยู่ไกลมาก
มันแบบไม่ต้องรู้ทาง
เดี๋ยวนี้ใส่เสื้อเอวลอย โอ้โห
ใส่ เอวลอยจะไว้ใจดีกาเฮ้เฮ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปไปขึ้นรถเถอะไป
หนูนี่ไว้ใจได้ยิ่งกว่า GPS
ชัวร์นะ
หลงหนักกว่า GPS
<laughs> คุณเนตร ตื่น
หลับสนิทเลย
ตื่นได้แล้วเอางี้เดี๋ยวพี่ให้ไข่มุกร้องเพลงให้ฟังเพลงเด็ดอะสักท่อนหนึ่ง
ทิมกัน
ฮะ
เดี๋ยวก่อน
ทำไมหนูมาขึ้นท่อนนี้
ก็ตอนหนึ่ง
มันสั้นไปปะเนี่ยขอ
เล่า
ใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป
ยาวๆหน่อย
ใส่ว่าสิบอแบ่งใจ ใส่ว่าสิมี แค่ เฮาเฮา
เดี๋ยว โอ้ยจบอย่างนี้
โอ้นี่ไปตั้งนานนี่ไก่อยู่กันเป็นเดือนหรือไงเนี่ยโอ้โห
ซื้อขนมมาฝาก
ทำไมพี่บ่นมากแล้วไม่ต้องกินนะ
ขอกินหน่อยเดี๋ยวพี่อาสาเป็นคนขับรถให้ เองแล้วก็ ดูแผนที่แล้วก็บอกพี่ว่าไปทางไหนพี่จะขับอย่างเดียวไข่มุกมีหน้าที่ร้องเพลงให้พี่ฟัง
โอเค แล้วหนูอ่ะ
ได้
หลับไปเฉยๆก็พอไม่ต้องมีหน้าที่อะไรอย่ากวนสมาธิก็พอ
หรอ
โอเค
หนูเต้นได้ไหมเวลาแบบไข่มุกร้องเพลงหนูชอบเต้นบนรถ
ได้
ที่อัดคลิปอะไรอย่างเงี้ยหนูชอบ
ได้ lip sync lip sync
งั้นหนูเต้นพี่ขับหนูร้องเพลงโอเคไปขึ้นรถ
ไป
ลุยนะ
ยินดีค่ะ
จะหมุนตัวทำไมเนี่ยฮะ
เสียงอะไรอ่ะ
อืมโอ้ไม่ใช่ของพี่นะ
ไม่ใช่ของหนูเหมือนกัน
ของเขาเอง
โอ้พี่เกด
ท้องร้องพี่หิว
พี่ไม่เขินเหรอเวลาท้องร้องต่อแค่ตรงข้าม
โอ้
อายพี่เมื่อยพี่หิวด้วย
พี่เมื่อยใช่ไหม เดี๋ยวห
นวดให้เอ๊ะน่ารัก
นูขับแทนแล้วพี่ก็มานั่งตรงนี้เอาไหม
เดี๋ยวเราก็คิดว่าจะแบบจะนวดให้มันดูแบบกุ๊กกิ๊กน่ารักเป็นเกาหลีเกาหลี
นี่ เดี๋ยวมีไปร้านนวดบ้านละไม
ละไมไหน
เรา
นวดหน้าด้วยฝ่าเท้า
เดี๋ยวเดี๋ยวละไมนี่ชื่อแม่หนูเลยแหละ
พี่เกดพาหนูมากินเลยคะเนี่ยไหน
เดี๋ยวนี้ก็ใจเย็นๆนี่
หนูหิว
ร้านเนี้ยเป็นของดีเมืองโคราชเรียกว่าไก่กระเต็ด
มีแต่ข้าว
ไก่กระเต๊ด
yes
ไก่กระเต๊ด
น่าชื่อแปลกดิเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา
หอมมากเลยค่ะ
แน่ เดี๋ยวยังไม่มานี่
อ๋อ
เดี๋ยวก่อน
หอมจริงเป็นไง
เขาเรียกว่าไก่อะไรนะคะ
ไก่กระเต็ด
ทำไมมันถึงเป็นไก่กะเต็ด
ไก่กระเต็ดเนี่ยเขามีวิธีการทำแตกต่างจากไก่อื่นเขาถึงเรียกว่าไก่กระเต็ดไง
อ้าวยังไงอะคะ
เขาเอาไก่เนี่ยไปหมักเครื่องเทศเป็นเวลา3ชั่วโมงแล้วก็เอาใส่หม้อเสร็จปุ๊บก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงใส่น้ำมันลงไปนิดนึงแล้วก็ไปตั้งไฟแล้วตั้งไฟแล้วเขาก็จะเขย่าเขย่าบ่อยๆเขย่าเรื่อยๆทุกๆนาทีจนไก่มันสุกภาษาโคราชกระเต็ดคือเขย่า
อ๋อ ขอกระเต็ดตัวเองแป๊บนึงได้ไหม
เชิญ
ตึบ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 เฮ้ย
ตึ๊บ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 
โยนมา
เอ้ย <laughs> ดีมาก ยิ้มแบบสดใสแบบไม่เคยเป็นมาก่อนอะ
ต้องมีเสียงด้วย
ไข่มุกแขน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 ขึ้นมา
มา ไปนะพร้อมกันนะใครช้าสุดคนนั้นเลี้ยงข้าวสอง
หนึ่งสอง
ไข่มุกเลี้ยงข้าวเลยไข่มุกอ่อนสุด
เอาอะไรมาวัด
เอาไม้บรรทัดเกาสังฆทานมาวัด หนูเล่นไปแล้ว
เล่นเอ็มขำเองได้อะไรได้คือมันก็บ้าอยู่คนเดียวน่ะ
ไข่มุกทำหน้าแบบที่เป็นปกติที่ไข่มุกเป็นอะ เออ <laughs> พี่จะทำหน้าน่าเกลียดที่สุดนะแต่ถ้ามันออกมาหลอกก็ห้ามว่ากัน หนึ่งสอง หมู่บ้านจะโปะพี่พามาเที่ยวที่นี่
พี่จะโปะบ้าง
หรือจะโปะรถก่อนดีอะคะ
มาด้วยกันนัดกันมาพี่โปะได้ทั้งสองอย่างพร้อมกันเพราะว่าพี่แบบ
ปั้นขี้มูก
เอาเถอะช่างมันถือว่าพี่โอเคแล้วกัน
โชคดีไม่ใช่นะครับ
โอ้โหไหน
โชคดีมีชัยนะคะ
อ่ะโชคดีไม่ใช่นะครับ
โช
โชคดี
คดี
มี
มี
ใช่
ใช่
เด้อครับ
เด้อครับ
รวมกัน
โชคดีมีชัยเด้อครับ
พัง
โชคดีมีชัยเด้อครับ
ใช่โชคดีไม่ใช่
โชคดีมีแห้ง
มีใช่ก่อน
โชคดีมีใช่
เออนั่นล่ะ
อ๋อเลี้ยงเส้นหมี่ทำแบบนี้ก่อนแล้วก็มาทำแบบนี้
แล้วเดี๋ยวก็จะไปลวกลูกชิ้น
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละหมี่
อันนี้มันเป็นเส้นได้
เราคงหิวอ่ะ
อ่ะจับเลย
ไอ้ดูไปก็แบบว่ามีความเป็นกุลสตรีไทยสูงกันเนาะ
คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี
ร้ายร้ายเสียงดี
ศักดิ์ศรีของคุณสตรี
มองด้วยเดี๋ยวนี้ตีหน้า
ใจเย็นลูกตุ่นไม่ต้องเนาะ
อิตาดากิมาสกินแล้วเด้อ
กินแล้วนะครับ
สามภาษาก็มา
ลองกินกับถั่วงอกจะมันถั่วงอกหัวมัน นี่จะหัวโตจะมันกว่าถั่วงอกที่อื่นมาก
ชอบอะไรมันๆแล้วเรากินกันให้อิ่มพี่จะพาไปกินของหวานต่อ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
คำที่สองอิตาดากิมัส
จะกินอีกคำแล้วเด้อ
เมนูเดียวกันอ่ะคนทำออกมาอร่อยไม่เหมือนกัน อะไรหรอ
ใส่ใจ
หนูว่าหนูจะปล่อยผ่านหนูบอกแล้วไงหนูจะปล่อยผ่านอะไรแบบเนี้ย
ไม่หนูจำสังกระสีนี้ได้นะฮะ
แผนที่มันบอกว่าอยู่แถวนี้เองเนี่ยแถวเนี้ยเอางี้เดินไปซอยหน้าแล้วเลี้ยวซ้าย ชัวร์เชื่อพี่ พี่ว่าคราวนี้ไม่ผิดแน่นอนนี่เป็นจุดๆนี่เดินมา
พี่เกดมันคือที่เดิม
จริงๆมันบอกอย่างนี้ที่
คุณ kumoned หาย
ไปตามง้อไป ไปตามง้อไป
คุณ kumoned
งอนเป็นเด็กเลย
ใต้เสือหรือเปล่านะ
มันเป็นพืชแบบประเภทเดียวกันคือไม้เลื้อยเหมือนกัน
ใช่
ก็คือพี่
ไม้เลื้อย
น่ากลัวมากขอร้องอย่าเล่นนะ
จะบ้าเลยไหมแต่ถ้ากินอยากกินกรอบๆเลยก็กินเปลือก อันนี้กรอบแน่นอน
หนูว่ามันน่าจะหนาไปอ่ะ
อันนี้แหละกุ้ยช่ายแต่ภาษาอังกฤษเขาเรียกแบบนึง
ว่าอะไรคะ
I yes
ฮะ
I yes
I
I คือกู yes ใช่กุ้ยช่าย
มันไม่ใช่ป่ะกุ้ยใช่มาเฟีย yes
มาเฟียกุ้ยโอเค
โอเค
โอเค ว่าแต่ว่าถ้าหากเราได้ไปเยอะขนาดนี้เราจะผัดกินอะไรอ่ะ
ตับตับ
กินก็ตับเหรอ
ใช่
แล้วถ้าตับ4ชิ้นอ่ะ
ตับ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 ไปค่ะตับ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 
ไม่นึกเลยว่านางเอกหน้าตาดีจะเล่นกันแบบนี้ แล้วผมจะหาอะไรกินละทีนี้